สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องโลกของนิทาน สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ตำนานบทสวดมนต์มหาสมัยสูตร ให้ผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันครับ มหาสมัยสูตรปรากฏความในพระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกายมหาวรรค ภายหลังการบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณของพระบรมศาสดา พระองค์ได้เสด็จจาริกไปในสถานที่ต่างๆเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก และเมื่อทราบว่าพระเจ้าสุทโธทนะพุทธบิดาประชวรหนัก พระองค์จึงเสด็จกลับสู่กรุงกบิลพัสดุ์อีกครั้ง เพื่อเยี่ยมอาการพุทธบิดา พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกเป็นจำนวนมาก ทรงถวายพยาบาลพระพุทธบิดาตามพุทธวิสัย และโปรดให้พุทธบิดาได้บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ในกาลต่อมาพระพุทธบิดาก็ปรินิพพานบนพระแท่นบรรทม ภายใต้เศวตฉัตรนั้นเอง ภายหลังเมื่อถวายพระเพลิงพระศพแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลใดมีจิตปรารถนาพระโพธิญาณ จงอุตสาหะภิบาลบำรุงบิดามารดา ประพฤติกุศลสุจริตธรรม จักสมปรารถนาทุกประการ รุ่งขึ้นของอีกวันขณะที่พระองค์ประทับอยู่ที่นิโครธาราม ในกรุงกบิลพัสดุ์ เหล่าพญาติฝ่ายข้างศากยะและโกลิยะ ที่ตั้งหลักแหล่งอยู่สองฝั่งแห่งแม่น้ำโรหิณี ได้วิวาทะกันเรื่องแย่งน้ำทำนา กษัตริย์ทั้งสองจึงยกกองทัพออกไปทำการรบกัน เพราะไม่สามารถตกลงกันได้ พระพุทธองค์ทรงทราบเหตุการณ์นั้นด้วยพระญาณ ทรงถือบาตรและจีวรด้วยพระองค์เอง ไม่ทรงแจ้งให้ใครๆทราบ เสด็จพุทธดำเนินเพียงพระองค์เดียว ไปประทับนั่งขัดบนบัลลังก์ระหว่างกองทัพทั้งสองพระนคร ครั้นกองทัพชาวเมืองกบิลพัสดุ์และชาวเมืองโกลิยะเห็นพระองค์นั้น ต่างก็คิดว่าพระศาสดาผู้เป็นพระญาติผู้ประเสริฐของเราเสด็จมา จึงเข้าไปเฝ้าพระองค์ ตามความที่พระองค์ทรงทราบสถานการณ์นั้นดี แต่ก็ทรงตรัสถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วตรัสสอนว่า ดูก่อนมหาบพิตร พวกพระองค์อาศัยน้ำที่มีค่าน้อยแล้ว ทำให้กษัตริย์ ซึ่งมีค่าหามิได้ให้ฉิบหายกันทำไมเล่า ครั้นแล้วพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสชาดก เพื่อระงับการวิวาทของพระญาติทั้งสอง แล้วตรัสรุกขธรรมชาดก เพื่อให้เกิดความสามัคคีพร้อมเพรียงกันว่า หมู่ญาติยิ่งมากยิ่งดี ต้นไม้ที่เกิดในป่า แม้จะโตเป็นเจ้าป่า ตั้งอยู่โดยโดดเดี่ยว ย่อมถูกลมแรงพัดโค่นลงได้ และว่านกทั้งหลายมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ย่อมพาตาข่ายไปได้ และในที่สุดก็ทรงตรัสอัตตทัณฑสูตร กษัตริย์เหล่านั้นเมื่อได้สดับธรรมเทศนาแล้ว เกิดความสังเวชพากันทิ้งอาวุธแล้วกล่าวว่า หากพระบรมศาสดาไม่เสด็จมา พวกเราก็จะฆ่าฟันซึ่งกันและกัน กษัตริย์ทั้งสองพระนครจึงถวายพระราชกุมาร500 องค์ คือฝ่ายละ250 องค์ ให้บรรพชาอุปสมบทกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ในอรรถกถามหาสมัยสูตร เล่าถึงเหตุการณ์ที่ภิกษุราชกุมารเหล่านั้นบรรลุธรรมไว้ว่า เมื่อพระพุทธองค์นำภิกษุราชกุมารเหล่านั้นมาสู่ป่ามหาวัน ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ภิกษุปูลาดแล้ว ในโอกาสนั้น พระองค์ตรัสบอกกรรมฐานแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับกรรมฐานแล้วต่างแยกย้ายกันไป เพื่อเจริญวิปัสสนาตามเงื้อมผาและโคนไม้ในโอกาสที่เงียบสงัด แล้วก็ทยอยบรรลุพระอรหันต์แล้ว ลุกขึ้นจากที่นั่งเข้าไปเฝ้าพระศาสดาจนครบ500 รูปตามลำดับ ในอรรถกถาได้อธิบายความคิดที่พระภิกษุผู้บรรลุอรหันต์ไว้ว่า พระผู้บรรลุพระอรหันต์สิ้นอาสวะทั้งหลายแล้ว ย่อมมีความคิดอยู่สองอย่าง คือ 1. มีความคิดว่าคนทุกคนตลอดจนเทวดาทั้งหลาย ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมตามที่เราบรรลุได้เช่นกัน 2. พระที่บรรลุธรรมไม่ประสงค์จะบอกคุณธรรมที่ตนได้บรรลุแก่ผู้อื่น เหมือนคนที่เฝ้าขุมทรัพย์ไว้ไม่ต้องการให้ใครรู้ซึ่งที่ฝังแห่งขุมทรัพย์ของตน เมื่อเทวดาทั้งหลายทราบว่าพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่ป่ามหาวัน ใกล้กรุงกบิลพัสดุ์ พร้อมด้วยภิกษุ500 รูปล้วนเป็นพระอรหันต์บวชจากราชตระกูล ต่างก็กล่าวว่า นี่เป็นสมัยแห่งการประชุมใหญ่ในป่ามหาวัน พวกเราจักไปชมความงดงามของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวกผู้หมดจด ต่างก็แต่งคาถากล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวก เทวดาที่มาประชุมกันในวันนั้นมีจำนวนมากมาย ภิกษุบางรูปก็เห็นเทวดา101 บางรูปก็เห็นเทวดา1,001 บางรูปก็เห็นเทวดา10,000 บางรูปก็เห็นเทวดา100,000 บางรูปก็เห็นเทวดาไม่มีที่สิ้นสุด ต่างกันไปตามกำลังแห่งญาณของแต่ละองค์ กล่าวกันว่าในยุคของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น จะมีการประชุมเทวดาจำนวนมากเช่นนี้ก็เพียงครั้งเดียว พระพุทธองค์ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า เทวดาในแสนจักรวาลมาประชุมกัน เพื่อชมตถาคตและหมู่ภิกษุสงฆ์ เทวดาประมาณเท่านี้แล ได้เคยประชุมกันเพื่อชมพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตกาลแล้ว แล้วพวกเทวดาเหล่านี้แล จักประชุมกันเพื่อชมพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาล แล้วพระองค์ก็ทรงแนะนำเทวดาแต่ละจำพวก ให้ภิกษุทั้งหลายฟังตามลำดับ ตั้งแต่ภุมมเทวดาไปจนถึงพรหมโลก ขณะที่เทวดาจากหมื่นจักรวาลมาประชุมกันจนครบนั้น ท้องฟ้าจากโปร่งใสไม่มีเมฆหมอก ก็กลับกลายเป็นเมฆฝนคำรนคำราม ฟ้าร้องก้องนภาอากาศ พระพุทธองค์ทรงพิจารณาทราบว่า หมู่มารก็ได้มาด้วย จึงทรงแนะนำให้ภิกษุรู้จักกับพญามารเอาไว้ พญามารกำลังสั่งบังคับเสนามารให้ผูกเหล่าเทวดาไว้ในอำนาจแห่งกามราคะ แต่พระพุทธองค์ทรงอธิษฐานไม่ให้เหล่ามารสามารถมองเห็นเทวดาได้ พญามารเมื่อไม่ได้ดั่งใจ จึงทำให้เกิดฟ้าร้องก้องกัมปนาทไปทั่วทั้งปฐพี โดยปกติแล้วในสถานที่ที่ไม่มีการบรรลุมรรคผล พระองค์จะไม่ทรงห้ามมารแสดงสิ่งอันน่ากลัวของมาร แต่ในสถานที่การบรรลุมรรคผล พระองค์จะทรงอธิษฐานไม่ให้ใครรับรู้ หรือเห็นพญามารกำลังทำ เนื่องจากการประชุมใหญ่ของเทวดาครั้งนั้น จะมีเทพบรรลุมรรคผลเป็นจำนวนมาก พระพุทธองค์จึงทรงอธิษฐานไม่ให้พวกเทวดารับรู้สิ่งอันน่ากลัวของมารเหล่านั้น พญามารจึงกลับไปด้วยความเดือดดาล ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคำแปลของมหาสมัยสูตรนะครับ คำแปลนั้นมีอยู่ว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณป่ามหาวัน เขตพระนครกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป ซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ ได้มีเทพมาจากโลกธาตุทั้ง10มาประชุมกันเป็นจำนวนมาก เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคและเยี่ยมภิกษุสงฆ์ เมื่อเทพชั้นสุทธาวาส4องค์ได้รับรู้เช่นกัน ก็เลยดำริว่าทางที่ดีของเราก็ควรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วกล่าวคาถาองค์ละคาถา ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเช่นกัน ทันใดนั้นเองเหล่าเทพนั้นก็หายจากเทวโลกชั้นสุทธาวาส ปรากฏเบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค ถวายอภิวาทแล้วได้ยืนณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง เหล่าเทพองค์หนึ่งกล่าวคาถาว่า การประชุมครั้งใหญ่ในป่ามหาวัน มีเทพมาประชุมกันแล้ว พวกเราพากันมาสู่ธรรมสมัยนี้ เพื่อได้เห็นหมู่ท่านผู้ชนะมาร จากนั้นเทพองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า ภิกษุทั้งหลายในที่ประชุมนั้น มีจิตมั่นคง ทำจิตของตนให้ตรง ภิกษุผู้เป็นบัณฑิต ย่อมรักษาอินทรีย์ไว้ เหมือนสารถีผู้กำบังเหียนขับรถม้า เทวดาอีกองค์หนึ่งกล่าวคาถานี้ว่า ภิกษุเหล่านั้นตัดกิเลสดุจตะปู ตัดกิเลสดุจลิ่มสลัก ถอนกิเลสดุจถอนเสาเขื่อนได้แล้ว บริสุทธิ์ปราศจากมลทินทั่วไป เป็นผู้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีจักษุทรงฝึกดีแล้ว เทวดาอีกองค์หนึ่งกล่าวคาถานี้ว่า เหล่าชนผู้ถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ จักไม่ไปอบายภูมิ ครั้นละกายมนุษย์แล้วก็จะทำให้หมู่เทพเพิ่มจำนวนขึ้นเต็มที่ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเทวดาจากโลกธาตุ10มาประชุมกันเป็นจำนวนมาก เพื่อเยี่ยมตถาคตและภิกษุสงฆ์ ภิกษุทั้งหลายพวกเทวดาได้มาประชุมกัน เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตกาล ก็มีจำนวนมากเท่ากับที่ประชุมกัน เพื่อเฝ้าเราในบัดนี้เช่นกัน พวกเทวดาที่มาประชุมกันเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาล ก็มีจำนวนเท่ากับที่ประชุมกันเพื่อเฝ้าเราในบัดนี้ เราจักระบุชื่อของพวกเทวดา จักแสดงชื่อพวกเทวดา พวกเธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระพุทธดำรัสแล้ว ภุมมเทวดา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพระคาถานี้ว่า เราจักกล่าวเป็นร้อยกรอง ภุมมเทวดาอาศัยอยู่ ณ ที่ใด พวกภิกษุที่อาศัยอยู่ที่นั้น ภิกษุเหล่าใดอาศัยซอกเขา มีความมุ่งมั่น มีจิตใจตั้งมั่น พวกเธอมีจำนวนมาก เร้นอยู่ราวกับพญาราชสีห์ ข่มความขนพองสยองเกล้าลงเสีย ได้มีจิตผุดผ่องหมดจดผ่องใส ไม่ขุ่นมัว พระศาสดาทรงทราบว่า มีพระภิกษุประมาณ500 รูปอยู่ ณ ป่ามหาวัน จึงตรัสเรียกภิกษุผู้ยินดีในศาสนา แล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่เทพมุงมากันแล้ว พวกเธอจงรู้จักหมู่เทวดานั้น ภิกษุทั้งหลายทูลรับสนองพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแล้ว ได้กระทำความเพียร จึงมีญาณทำให้เห็นพวกอมนุษย์ปรากฏขึ้น ภิกษุบางพวกเห็นพันตน บางพวกเห็นหมื่นตน บางพวกเห็น70,000 ตน บางพวกเห็นแสนตน บางพวกเห็นมากมายจนไม่สามารถนับได้ กระจายอยู่ไปทั่วทุกทิศ พระศาสดาผู้มีจักษุทรงทราบเหตุนั้นทั้งหมดแล้ว จึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า หมู่เทพที่มุงกันแล้ว พวกเธอจงรู้จักเทพนั้น เราจักบอกพวกเธอด้วยวาจาตามลำดับ ยักษ์ 7,000 ตน เป็นภุมมเทวดาอาศัยอยู่ในนครกบิลพัสดุ์ ยักษ์ 6,000 ตนอยู่ในเขาหิมพานต์ ยักษ์ 3,000 ตนอยู่ที่เขาสาตาคีรี ยักษ์เหล่านั้นล้วนเป็นผู้มีผิวพรรณต่างกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างก็มีความยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมกันของภิกษุทั้งหลาย รวมทั้งยักษ์ 500 ตนที่อยู่เขาเวสสามิตตะ กุมภียักษ์ผู้อารักขากรุงราชคฤห์ที่เขาเวปุลละ มียักษ์ 100,000 ตนเป็นบริวารก็เช่นเดียวกัน ท้าวจตุโลกบาล ท้าวธตรฐ ปกครองทางทิศตะวันออก เป็นอธิบดีของคนธรรพ์ ท้าววิรุฬหกปกครองทิศใต้ เป็นอธิบดีของพวกกุมภัณฑ์ ท้าววิรูปักษ์ปกครองทางด้านทิศตะวันตก เป็นอธิบดีของพวกนาค ท้าวกุเวรเป็นใหญ่ในทิศเหนือ ท้าวจตุมหาราชมีแสงสว่างรุ่งเรืองส่องไปโดยรอบทั้งสี่ทิศ เป็นมหาราชผู้มียศ แม้บุตรก็มีจำนวนมาก ต่างมีพลังมาก มีชื่อว่าอินทะ มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างมีความยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมกันของภิกษุทั้งหลาย อนึ่งเหล่านาคที่อยู่ในสระอนาสภี ในกรุงเวสาลีและที่อื่น เหล่าครุฑผู้เป็นทิพย์มีนัยน์ตาบริสุทธิ์ พวกอสูรอาศัยในมหาสมุทร และพวกมารก็มาด้วย เทวนิกาย 60 ในเวลานั้นเทพ10 หมู่ คือ อาโป ปฐวี เตโช วาโย วรุณะ วารุณะ โสมะ ยัสสะ เมตตา และกรุณา เป็นผู้มียศก็มาด้วย เทพ10 หมู่เหล่านี้แบ่งเป็น10 พวก รวมทั้งหมู่เทวดา10 เหล่า แบ่งเป็น10 พวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณต่างกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างมีความยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมกันของภิกษุทั้งหลาย มาตามกำหนดชื่อหมู่เทพและหมู่เทพเหล่านั้นผู้มีผิวพรรณและชื่อเช่นนั้นก็มาพร้อมกัน ด้วยคิดว่าพวกเราจะพบกับพระนาคะ ผู้ไม่มีการเกิดอีกต่อไป ไม่มีกิเลสดุจตะปู ก้าวข้ามโอฆะคือกิเลสได้แล้ว ไม่มีอาสวะพ้นโอฆะได้แล้ว ล่วงพ้นธรรมฝ่ายต่ำ ดุจดวงอาทิตย์พ้นจากเมฆ สุพรหมและปรมัตตพรหม ผู้เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าผู้มีฤทธิ์ก็มาด้วย และเมื่อเสนามารมาถึง พระศาสดาได้ตรัสบอกกับเทพเหล่านั้นทั้งหมด พร้อมทั้งพระอินทร์และพระพรหมผู้ประชุมกันอยู่ว่า ท่านจงดูความโง่เขลาของกัณหมาร พญามารได้ส่งไปในที่ประชุมใหญ่ของพวกเหล่าเทพพร้อมกำชับว่า พวกท่านจงไปจับหมู่เทพแล้วผูกไว้ด้วยราคะ ล้อมไว้ทุกด้าน อย่าปล่อยให้ผู้ใดหลุดพ้นไปได้ แล้วก็เอาฝ่ามือตบแผ่นดิน ทำเสียงน่ากลัวเหมือนฝนตก ฟ้าแลบร้องคำรามอยู่ แต่พญามารก็ไม่อาจทำให้ใครตกอยู่ในอำนาจได้ จึงเกรี้ยวโกรธแล้วกลับไป พระศาสดาผู้มีจักษุทรงทราบเหตุนั้นทั้งหมด ทรงกำหนดได้แล้วจึงตรัสเรียกพระสาวกผู้ยินดีในศาสนา แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเสนามารมุ่งมากันแล้ว พวกเธอจงรู้จักเขา ภิกษุเหล่านั้นทูลสนองพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแล้ว พากันทำความเพียร มารและเสนามารได้หลีกไปจากภิกษุผู้ปราศจากราคะ ไม่อาจแม้จะทำขนของภิกษุเหล่านั้นให้หวั่นไหว พญามารกล่าวสรรเสริญว่า หมู่พระสาวกของพระพุทธเจ้าชนะสงครามแล้วทั้งสิ้น ล่วงพ้นความกลัวได้แล้ว มียศปรากฏในหมู่ชน บันเทิงอยู่กับพระอริยเจ้าในพระศาสนาของพระทศพล ครับในส่วนของคำแปลก็จบลงแล้วครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการสวดมหาสมัยจะสวดเมื่อไหร่ และสวดแล้วได้อะไรครับ มหาสมัยสูตรเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยสมัยอันเป็นที่ประชุมใหญ่ของเหล่าเทพ ในยุคของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้นจะมีการประชุมใหญ่ของเหล่าเทวดาทั้งหลายเช่นนี้เพียงครั้งเดียว เทวดาเหล่านั้นจึงพากันคิดว่า พวกเราจะฟังพระสูตรนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงมหาสมัยสูตรจบ เทวดาจำนวน100,000 โกฏได้บรรลุพระอรหันต์ พระสูตรนี้จึงเป็นที่รักที่ชอบใจของพวกเทวดา เทวดาทั้งหลายต่างก็คิดว่าพระสูตรของตน เมื่อสวดพระสูตรนี้จะทำให้เหล่าเทวดาทั้งหลายประชุมกัน เมื่อเทวดาประชุมกันก็จะทำให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายถอยห่างออกไป เป็นการป้องกันสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้ามาใกล้ตัวเราเองครับ ในส่วนของพระอรรถกถาจารย์ท่านได้แนะนำว่า มหาสมัยสูตรนี้เป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดา ในสถานที่ใหม่เอี่ยม เมื่อจะกล่าวมงคลคาถาควรสวดพระสูตรนี้ หมายความว่าในสถานที่สำคัญที่จะประกอบกิจใหม่ หรือในสถานที่ใดที่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ เมื่อจะสวดมงคลคาถาในสถานที่เช่นนั้น จึงควรสวดมหาสมัยสูตรครับ แต่เนื่องจากมหาสมัยสูตรเป็นพระสูตรใหญ่ จึงไม่นิยมใช้สวดในงานบุญทั่วไป แต่จะนิยมนำไปสวดเฉพาะงานพิธีที่เกี่ยวข้องกับความอยู่เย็นเป็นสุขของบ้านเมืองเป็นหลักครับ ครับสำหรับเรื่องตำนานมหาสมัยสูตรก็จบลงแล้วครับ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ